เห็นหมา
สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งหนู หนูผูกยักษ์นะครับมื้อนี้ หนูแสนรู้ครับหูอีหลีครับหนูตัวนี้ผมบอกเลย อยู่นอนอยู่น้ำคนเลยครับ เออหนูเฮาเวลา มันอยู่กับคนมันก็มันคิดว่ามันเป็นคนนี่ได้บ่ครับเนี่ย
อืม
หูคักอีหลีครับอีพ่อเราเลี้ยงแต่น้อยครับเลี้ยงมาแล้วมันก็
เรียนถึงเรียน
เป็นนิสัยคล้ายๆคือสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ คือคือ คือแมวคือหมาเฮาเนี่ยนะครับ
บายได้ก็เล่า
ตัวใหญ่ครับ
ยูทูบเบอร์ลุงพล
โลกลัวมั้งนี่เนาะครับเนาะ
มา น้ำจอกหนึ่งไม่เอาละ
เออ
มาเบิ่งหนูสิถาปูนครับ
หาก็เอาบ่มา
พอพอปีไปแล้วนี่ยายพอปีไป
อันนี้หนูควันนะครับว่ามันหนูปุก
หนูปีได้ปีแล้ว
ได้ปีได้ปีพอดีครับ
พอแล้วล่ะ
หัวมันพอดีล่ะ
บัวพอดี
ประมาณโลเครื่องครับ
บัวบัว
ใจหน่อย
แต่คนอยู่หน้าตาลอยเนาะ
หันหน้ามาดูพระเอก เอ้ย
คนหน้าตาลอยพอดี
พี่น้อง หนูแสนรู้
ปีพอดีจ้ะ
นี่กินนะ
หลายโอ้หยังหรอ
แล้วมึงปูนอยู่ทางนี้
แตงกวามากินครับ
เอามาผสมอะไรบนนี่ปูน ปูต่อ ปูนมึงอยู่ทางใน
หมาก็เฮาบ่หมา
ห้องนี้มันเอามาผสมอะไรวะเนี่ย
เรียกปูนเขียว
เราว่าผู้ใดบายก็ได้ครับแต่ว่าผมบ่กล้าบาย
ของมึงปูนเสีย
<laughs> ย่านมันกัด
เออ ผมสินั่นแล้วก็เดี๋ยวเขาผสมมาไงเดี๋ยวตรงนั้นมาผสมมัน มาเดี๋ยว
บ่แม่นหนูตะเภาเด้อครับนี่หนูพุกคักๆเลยครับนี่
ย่านหมา
หนูพุกหนูนาเฮาเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราเลี้ยงมันตะหน่อยมันก็เลยหู ยามมื้อคืนมันก็ออกมานอนนำเราครับอยู่บ่อนเลย อ้วนหลายพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่คัก เอา action ใส่กล้องดูสุดหล่อ
มันกำลัง
นิดหน่อย
หนู แต่บอกตัวอยู่หันมันมีอยู่นั่นบอกตัว
อยากไปให้พ่อใหญ่อุ้มนะอุ้มบังดูพ่อใหญ่ เออมันจะเข้าตักด้วยน่ะนะวนเข้าไปเนี่ย นี่ครับ
เนี่ยเข้าใจที่นี่มัน น้ำหาได้บ่เนี่ย
ต้องบอกพิกัดความจำนายความ จำหน่ายทั้งเป็นหนูเนื้อและหนูพ่อพันธุ์
ครับเราก็เฮ็ดเป็นฟาร์มหนูแหละครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเป็นตัวที่แสนรู้ที่สุดนะครับมันอยู่นำเราเลย
แม่พันธุ์ จำหน่ายทั้งหนูเนื้อทั้งหนู
มันบ่ยอมเข้าไปหาหมู่หนูเลยก็
หนูหนูไปทำพันธุ์น้ำก็ได้
มันก็สิคิดว่ามันบ่แม่นหนูแล้วเหลียวเบิ่ง
มันว่ามัน
รูปได้จับได้ทุกคนแหละครับหูครับ
บ่ไปจิไปนี่ ลาที่ไปบ้านน่ะเกือบลาอยู่ไสทุกเดือนเลย
อ้วนคัก
เกือบมึงอยู่ไส
จะกินกับนอนเนาะ
อืมเออ ว่ามันแมวที่นั่นดอกอู้มาที่แรกนะ
มื้อนี้ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านี้อีกเด้มันจับบ่ได้นะ
อืมหมู่นั้นมันบ่บ่ฮู้
อืม
ตัวนี้มันฮู้กว่าหมู่นี่ครับ
มันอยู่ทั้งไหนมันมีอะไร นั่นแหละที่คุณพูดกับพี่หัน ที่เขียวกับยี่นี่ มันมีอะไรที่
รูปได้จับได้ครับ คือยัง
ละทาง
แมวนี่ล่ะปานหมาน้อยเอาโลด
ไปหยังมาก็ ตัดไว้ไสมี
ต้องเอากระบะ
เพิ่
อยู่
มาสองกระบะเลย
นตัดไว้หมวดนั่น
เจ้าว่าได้ผ่าโดน
ผู้เขียนนะครับเพิ่นขายไร่ละสองหมื่น
กินข้าวเหนียว อะ
วันผู้ใดมาเอา
คนมาจากทางสาสี่เหลี่ยม
เป็นบุญบอกยายดอนมาตัดพันธุ์
อืม
อิ่มคักมันบ่ค่อยกินแต่มันอ้วนคักโพด
สิมุนเขาไปรีน้ำข้นอย่างเดียวเลย
อืม
นั่นน่ะเสียงห้อง
ผสมครึ่งทีละครึ่งหน่วยเงี้ยหน่วย
มันเห็นหมา
ไอ้ที่เราน้อยเราเราถามมาสามคนน่ะ
หน่วยยังไงทีละหน่วยก็เตรียมมา
หัวมันหน่อย
ปากหน่อยนะ
หนูหน้ายักษ์พี่น้อง อายุปีหนึ่งครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับอ้วนหู้
แล้วเราถังน้ำไหมกูกันนะ โอ้ย เอาเอ้ยกูเริ่มใส่แบบนี้จาก